สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้ผมขอแนะนำแชมพูสำหรับผมของคุณ APK อัญชัน ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญ 1. อัญชัน 2. มะกรูด 3. ว่านหางจระเข้ 4. ย่านาง 5. บอระเพ็ด 6. ขิง 7. น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น และ 8 อื่น ๆ ที่จำเป็นตามสูตรแชมพู สิ่งสำคัญเช่น อัญชันช่วยบำรุงเส้นผมให้ดกดำตามธรรมชาติ มะกรูดช่วยป้องกันรังแค ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะให้สะอาด ว่านหางจระเข้ช่วยป้องกันเชื้อรา รักษาผิวหนังศีรษะให้ชุ่มชื่น ย่านางช่วยบำรุงรักษาเส้นผมให้ดกดำ ป้องกันผมร่วงผมหอก บอระเพ็ดช่วยป้องกันเชื้อรา กำจัดรังแคและสิ่งสกปรกบนหนังศีรษะ ขิงช่วยป้องกันรังแค ดูแลเส้นผมให้คงทน ไม่หลุดร่วงง่าย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ช่วยทำให้เส้นผมดกดำสลวยเป็นเงางาม ถ้าท่านสนใจผลิตภัณฑ์ APK แชมพูอัญชัน ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0887913819 0887913819 ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ